สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เจอกับ Channel บ้านโปรแกรมนะครับ นะครับ Channel นี้ก็จะมาช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับ ที่เจอปัญหาการใช้ อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าใช้ ใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยในปัจจุบันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ย้ายมาจาก Channel How to Eat นะครับย้ายมาอยู่บ้านโปรแกรมนะครับ วันนี้ผมก็มาบอกกับนักศึกษานะครับ บอกเป็นวิธีการเช็คแล้วก็วิธีต่างๆครับ เกี่ยวกับว่าตอนนี้ที่หลายๆ คนเจอปัญหาว่าทาง ทางเงินเยียวยานะครับ เงินไม่เข้านะครับ หรือว่าเขาโอนเงินมาแล้วเช็คแล้วได้รับอีเมลแล้วเงินไม่เข้านั่นเองนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อีเมลที่เราจะได้รับเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นแบบไหนแล้วก็เราต้องทำอย่างไรนะครับ ถึงจะรู้ว่าเงินเข้าหรือไม่เข้านั่นเองนะครับ ตรงนี้โอเคเราไปดูอีเมลนะครับ อีเมลที่ได้รับนะครับ อีเมลที่ได้รับก็คืออีเมลแบบนี้นะครับ อีเมลแบบนี้แจ้งมานะครับว่า แจ้งมาว่านะครับเรานะครับได้รับเงินนะครับ วันที่โอนคือวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราทราบรายละเอียดแล้วนะครับนะครับ แล้วก็เช็คไปที่บัญชีธนาคารที่เราลงทะเบียนไปนะครับ พร้อมเพย์ที่เราลงทะเบียนไป แต่ว่าเงินไม่เข้านะครับ เงินไม่เข้าตรงนี้เราก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ สิ่งที่เราทราบก็คือว่าทางอีเมลบอกว่าให้ติดต่อไปที่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ของธนาคาร เค ที บี หรือว่ากรุงไทยนะครับ กรุงไทยแบงก์นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะ เมื่อเราติดต่อไปนะครับ บอกได้เลยว่าพนักงานไม่สามารถให้คำตอบอะไรได้ สามารถ สามารถอธิบายได้ว่าอะไรคืออะไร แต่ไม่สามารถให้คำตอบได้กับจดหมายฉบับนี้ หรือว่าอีเมลฉบับนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะผมได้ทำการโทรไปสอบถามกับทางกรุงไทยนะครับ กรุงไทยธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ผมได้รับก็คือ เขาอธิบายว่า corporate banking เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วก็ เค ที บี ไอ พี Standard ศูนย์สี่ เนี่ยคืออะไร ซึ่งเขาอธิบายขัดแย้งกันนะครับ เมื่อผม ซักไปซักมานะครับ ก็เลยถามไป ถามไปเรื่อยๆ เขาก็ไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาไม่สามารถให้คำตอบได้ แล้วก็ถามว่าเมื่อความหมายขัดแย้งกันนะครับ เมื่อความหมาย เค ที บี ไอ พี Standard ศูนย์สี่ เนี่ยขัดแย้งกันนะครับ กับ Corporate ขัดแย้งกันเนี่ยนะครับ ซึ่งมันส่งมาในอันเดียวกันนะครับ ซึ่งส่งมาในอันเดียวกันความหมายคืออะไร พนักงาน call center นะครับ ที่ผมโทรไปสอบถามไม่สามารถตอบได้นะครับ จึงโยนนะครับ จึงโยนให้ผมไปคุยกับ ให้ผมไปคุยกับพนักงานที่ดูแลนะครับ Corporate นะครับ Corporate Banking ของกรุงไทยนะครับ นะครับ ก็โยนไปนะครับ เมื่อไปพูดคุยนะครับแจ้งก่อนเลยว่าพนักงานคนนี้นะครับ ที่เป็นผู้ชายคนนี้นะครับ พูดจาไม่ดีนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นผู้หญิงนะครับ พูดจาโอเค แต่ไม่สามารถให้คำตอบได้ และพนักงานคนต่อมาก็เป็นคนผู้ชายเนาะ เมื่อผมสอบถามไปตอบเหมือนกันเลยนะครับเขาอธิบายว่า Corporate Banking เนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็ เค ที บี iPay Standard ศูนย์สี่ คืออะไรนะครับ สิ่งที่เขาอธิบายมาเขาก็จะบอกว่า Corporate Banking เป็นการแจ้งเตือนนะครับ เป็นการแจ้งเตือนการโอนเงินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปนะครับ ไม่ได้เป็นพนักงานหรือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับบริษัททั้งกรุงกรุงไทยนะครับ หรือว่า บริษัทที่เขาเป็นผู้โอนเนี่ยเราไม่ทราบข้อมูลหรอกครับ เราทราบแค่ว่าวันที่โอนคือวันที่เราจะได้รับเงินหรือว่าเงินต้องเข้านั่นเองจริงไหมครับ เพราะว่ารายละเอียดตามนี้นะครับ แต่สิ่งที่เขาแจ้งมาว่า ว่า Corporate เนี่ยนะครับ Corporate เนี่ยเป็นการแจ้งให้ทราบเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเงินที่เราจะได้รับหรือว่าเข้าบัญชีเนี่ยคือวันไหนหรือว่าตอนไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับบริษัทต้นทาง ฉะนั้น นะครับมันก็เลยขัดแย้งกับ เค ที บี iPay Standard ศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งเมื่อเขาให้ความหมายกับ เค ที บี iPay Standard ศูนย์สี่ เขาบอกว่า เค ที บี iPay Standard ศูนย์สี่ เนี่ย นะครับ เขาจะมีระยะเวลา หนึ่งถึงสาม วันเงินจะเข้าบัญชีนะครับ รอ หนึ่งถึงสาม วันเงินจะเข้าบัญชีให้ไปเช็คที่บัญชีได้ตรงนี้เนาะนะครับ ซึ่งเมื่อส่งมาด้วยกันนะครับ ซึ่ง ซึ่งส่งมาด้วยกันความหมายมันขัดแย้งกันผมก็เลยถามถามความหมายโดยรวมว่าความหมายโดยรวมจากการที่อีเมลฉบับนี้แจ้งมาคืออะไรนะครับ พนักงานตอบไม่ได้ครับ ได้แต่อธิบายว่า Corporate คืออะไร แล้วก็ เค ที บี คืออะไร ไม่สามารถให้คำตอบได้ และสิ่งที่แย่ที่สุดคือพนักงานใช้คำพูดหรือว่าประโยคที่ไม่ดีนะครับ ทางนี้อ่ายังไงทางกรุงไทยนะครับ ฝากถึงธนาคารกรุงไทยนะครับ ช่วยปรับปรุงนะครับ ช่วยปรับปรุงการอธิบายการให้คำตอบนะครับ ลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าไม่รู้นะครับว่าระบบกลไกข้างในเป็นอย่างไรนะครับ หรือว่าไอ้จดหมายที่ส่งมาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ตรงนี้เนาะ อีกทั้งการโอนนะครับสำหรับนักศึกษานะการโอนสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ การโอนเงินจากมหาลัยหรือว่าการโอนเงินจากบริษัทนั้นๆนะครับ โอนมาสำเร็จหรือไม่สำเร็จทางธนาคารไม่มีจดหมายแจ้งมาให้ทราบนะครับ ว่าโอนสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีแจ้งมาให้ทราบเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้ธนาคารไปปรับปรุงด้วยนะครับ ว่าน่าจะมีแจ้งนะครับ อาจจะพัฒนาในอนาคตก็ได้นะครับ น่าจะมีแจ้งว่ายอดเงินที่แจ้งมาเนี่ยโอนไม่สำเร็จกรุณาติดต่อกรุณาติดต่อบริษัทต้นทางนะครับ อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ตรงนี้นะเพื่อแจ้งให้ทราบว่าโอนสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ อันนี้แนะนำเฉยๆเนาะนะครับ โอเค เรามาทำการเข้าใจดีกว่านะครับ ว่าไอ้จดหมายฉบับนี้ตกจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วเขาส่งมาเพื่อให้เรารู้ว่ายอด วันที่เจ็ดเนี่ยครับ หรือว่าวันที่ที่คุณได้รับเนี่ยครับ มีการโอนเงินแล้วนะครับ มีการโอนเงินแล้ว นะครับ ให้คุณให้คุณเนี่ยไปเช็คได้เลยว่ามีการโอนเงินแล้วตรงนี้นะครับ มีการโอนเงินเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าธนาคารไม่แจ้งนะครับ ไม่แจ้งจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ ไปหาวิธีเอาเองนะครับ เหมือนว่ามึงไปพึ่งชีวิตเองอะไรประมาณนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่โอเคกับการปฏิบัติสักเท่าไหร่นะครับ อ่าตรงนี้นะครับเมื่อเราได้รับจดหมายฉบับนี้นะครับมีการแจ้งแบบนี้เข้ามาแล้วนะครับเมื่อเราไม่รู้นะครับเมื่อเราไม่รู้ว่าเงินมันเข้ามันเข้าหรือไม่เข้านะครับเราก็ไปเช็คที่บัญชีธนาคารของเรานะครับว่าเงินเข้าหรือไม่เข้านะครับเมื่อเราเช็คแล้วเงินไม่เข้านะครับเงินไม่เข้านะครับทีนี้เรามาเช็คตรงนี้ต่อนะครับเรามาเช็คชื่อผู้รับต่อนะครับว่าชื่อผู้รับเป็นชื่อของเราหรือเปล่านะครับเลขบัญชีพร้อมเพย์ตรงเนี้ยเป็นเบอร์โทรหรือว่าบัตรประชาชนนะครับตรงนี้นะครับมาเช็คด้วย แล้วก็จำนวนเงินที่ได้รับเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับก็มาเช็คนะครับมาเช็คด้วยว่าเงินที่ได้รับเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับมาเช็คยอดเงินด้วยว่าได้รับเท่าไหร่นะครับโอเคเมื่อเราเช็คข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ เราก็ไปดูนะครับไปดูว่ามียอดเงินเข้าไหมนะครับสำหรับใครที่ใช้บัญชีธนาคารอะไรนะครับที่ลงไปในโครงการเยียวยาหรืออะไรนั่นนะครับที่คุณลงทะเบียนไปนะครับก็ไปเช็คนะครับคุณไม่ได้เงินนะครับคุณไม่ได้เงินทำยังไงต่อนะครับหลายเคสเจอปัญหาตรงนี้บ่อยมากเลยคือมีการแจ้งเข้ามาแล้วครับว่ามีการโอนเงินเข้ามาแต่ว่าไม่ได้รับเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่คุณแจ้งไปนะครับสิ่งที่คุณต้องไปดูนะครับตรงนี้เลยนะครับให้คุณไปที่แอปพลิเคชันธนาคารนะครับแอปพลิเคชันธนาคารอะไรก็ได้นะครับตรงนี้นะครับไปที่แอปธนาคารอะไรก็ได้นะครับคุณเข้าไปเลยนะครับนะครับอันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น เค พลัส หรือว่ากสิกรนั่นเองนะครับก็เข้าไปตามนี้เลยนะครับเมื่อคุณเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อคุณเข้าไปแล้วเนาะให้คุณกดไปที่คำว่าบริการอื่นๆหรือว่าถ้าเกิดคุณเป็น บริษัทธนาคารอื่นนะครับเป็นแอปพลิเคชันธนาคารอื่นนะครับก็กดไปที่การตั้งค่าแล้วเลือกพร้อมเพย์นะครับแต่สำหรับบัญชีธนาคารกสิกรหรือว่า เค พลัส นะครับก็ให้เข้าตามผมหรือว่าของใครคล้ายๆกับของผมก็เข้ามาตามผมได้เลยนะครับจากนั้นเลือกไปที่บริการอื่นๆนะครับตรงนี้เลยกดไปที่บริการอื่นๆเมื่อกดไปที่บริการอื่นๆนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อกดไปที่บริการอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับหน่อยเมื่อกี้เรียงรูปผิดนะครับกดไปที่บริการอื่นๆนะครับแล้วก็ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับก็จะขึ้นแบบนี้บริการอื่นๆเนาะจากนั้นก็กดไปที่คำว่าพร้อมเพย์นะครับกดไปที่คำว่าพร้อมเพย์เมื่อเรากดไปที่คำว่าพร้อมเพย์นะครับ นะครับเมื่อเรากดไปที่คำว่าพร้อมเพย์นะครับจะเข้าสู่หน้านี้นะครับสำหรับธนาบัญชีธนาคารอื่นๆนะครับก็ถ้าเกิดไม่มีแบบผมก็กดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับเลือกพร้อมเพย์นะครับตรงนี้ก็เข้ามาสู่หน้าพร้อมเพย์เหมือนกันแล้วก็บัญชีธนาคารอื่นๆก็กดไปที่บริการอื่นๆแล้วก็เลือกพร้อมเพย์นะครับเมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะครับก็กดลงทะเบียนหรือแก้ไขนะครับกดเข้าไปเลยของใครไม่ขึ้นว่าลงทะเบียนแก้ไขแต่ขึ้นข้อมูลเลยก็ไม่เป็นไรนะครับก็รอติดตามขั้นตอนถัดไปเลยนะครับขั้นตอนถัดมาก็คือนะครับเมื่อเราเข้ามาสู่การตั้งค่าของบริการพร้อมเพย์นะครับอันแรกเลยนะครับเขาก็จะโชว์เบอร์นะครับว่าเบอร์โทรเนี่ยนะครับเบอร์โทรเนี้ยได้ผูกเป็นบริการพร้อมเพย์นะครับตรงนี้เนาะนะครับตรงนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับว่าเบอร์หรือ อ่าหรือเบอร์อะไรเนี่ยนะครับผูกไว้กับ บัญชีอะไรนะครับผูกไว้กับบัญชีธนาคารอะไรนะครับตรงนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับเรามาสนใจตรงนี้ว่าเลขบัตรประชาชนของเราหรือว่าบัตรประชาชนของเราเนี่ยนะครับผูกไว้กับ บริษัทธนาคารอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับให้เรามาดูตรงนี้นะครับ อย่างของอย่างของผมเนี่ยใช้ของ กสิกรในการลงทะเบียนไปนะครับ ใช้ของกสิกรหรือว่า เค พัท พร้อมเพย์ของ เค พัท เนี่ยลงทะเบียนของการเยียวยาไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ทางระบบเขาโอนเงินเข้าสู่บัญชีนะครับ ที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนบัตรประชาชน ฉะนั้นคุณต้องมาเช็คกับเลขบัตรประชาชนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ทีนี้คุณก็มาเช็คนะครับว่าเลขบัตรประชาชนของคุณเนี่ยผูกไว้กับธนาคารอะไร อย่างอันเนี้ยผูกไว้กับ Bangkok Bank หมายความว่าเลขบัตรประชาชนของนักศึกษานะครับ ผูกไว้กับ ผูกไว้กับบัญชีธนาคารที่เป็นของ ธนาคารกรุงเทพนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ คุณก็ไปเช็คกับธนาคารกรุงเทพนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้เช็คกันได้นะครับ ไม่ต้องไปติดต่อ call center อะไรให้วุ่นวายนะครับ อันนี้เราเช็คกันได้เนาะสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันนะครับ มีแอปพลิเคชันที่เป็นของกรุงเทพหรือว่า iBanking หรือว่า Mobile Banking ที่ที่เป็นของของกรุงเทพของกรุงเทพนะครับ คุณก็เข้าไปเช็คของกรุงเทพเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าของคุณนะครับแจ้งนะครับ แจ้งว่าบัตรประชาชนหมายเลขเนี้ยหรือว่าบัตรประชาชนของคุณเนี่ยนะครับที่เป็นนักศึกษาเนี่ย นะครับ ลงทะเบียนหรือว่าผูกไว้กับธนาคารอะไรก็ไปเช็คกับธนาคารนั้นๆนะครับ ซึ่งอย่างของผมกรณีของผมคือว่าผมไม่มีแอปพลิเคชันของกรุงเทพหรือว่าไม่มีแอปพลิเคชัน i iBanking หรือว่า M-Banking ของธนาคารกรุงเทพนะครับ ผมจึงใช้การโทรไปหา call center นะครับ ก็โทรไปเลยนะครับ กรุงเทพพูดจาดีนะครับพูดจาดีพูดจาน่าฟังเลยแหละให้บริการดีนะครับ ก็แนะนำ แนะนำให้ติดต่อไปได้ครับ ตรงนี้นะครับ ก็ติดต่อไปนะครับ ติดต่อไปสอบถามว่ามียอดเงินเข้าไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะสอบถามข้อมูลที่คุณเป็นเจ้าของจริง ๆ หรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องไปนะครับ ก็โทรไปสอบถามได้เนาะซึ่งส่วนซึ่งส่วนใหญ่นะครับ เมื่อโทรไปสอบถามกับบัญชีที่คุณผูกไว้กับเลขบัตรประชาชนของคุณ ส่วนใหญ่ก็จะมีเงินเข้ามานั่นเองนะครับ อันนี้เนาะอันนี้ให้คุณเช็คก่อนนะครับ เพราะว่าทางบริษัทต้นทางนะครับ เขาโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขบัตรประชาชนของคุณนะครับ เขาไม่ได้โอนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเบอร์โทรศัพท์ของคุณเนาะทีนี้คุณเข้าไปเช็คดีๆนะครับว่า เช็คดีๆนะครับว่าหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยของคุณเนี่ยผูกไว้กับบริษัทธนาคารอะไรก่อนนะครับเราเคยไปสอบถามว่ามีเงินเข้าไหมหรือว่าเข้าไปเช็คว่ามีเงินเข้า มีเงินเข้าบัญชีของคุณผ่านแอปไหมอะไรแบบนี้นะครับค่อยเข้าไปเช็คนะครับนะครับ สิ่งที่คุณต้องเช็คให้ชัดเจนก็คือว่าบัตรประชาชนของคุณผูกไว้กับ บริษัทธนาคาร อะไรนะครับ ตรงนี้เข้าไปเช็คกันด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนง่ายๆที่เราสามารถเข้าไปเช็คกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ทุกคนเจอนะครับว่ามีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ แล้วก็ไม่มีรายชื่ออยู่ในที่ไม่สามารถโอนเงินได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เข้าไปเช็คกันก่อนนะครับ ว่าเลขบัตรประชาชนของคุณจริง ๆ แล้วคุณผูกไว้กับ ธนาคารอะไรบัญชีอะไรนะครับ เข้าไปเช็คให้ชัดเจนก่อนนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กับ Channel บ้านโปรแกรมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะมาช่วยเหลืออะไรต่อนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ